นายกรัฐมนตรีนั่งประธานคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพร้อมดึงบิ๊กสีกากีไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทจิรภพและร้อยตำรวจเอกเขมชาติเพื่อมาล้างบางอาชญากรรมออนไลน์โดยเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2568 นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงนามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 341/2568 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสำหรับรายละเอียดในคำสั่งดังกล่าวก็ระบุว่าโดยที่การกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีความซับซ้อนและมีรูปแบบที่หลากหลายและเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงประชาชนทางออนไลน์ในรูปแบบต่างๆการสร้างข่าวปลอมหรือเผยแพร่ข้อมูลเท็จผ่านสื่อออนไลน์การพนันออนไลน์รวมทั้งการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับเงินที่ได้จากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฟอกเงินโดยการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลอันก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนในวงกว้างรวมทั้งส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศเพื่อให้การป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับเงินที่ได้จากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและทันต่อสถานการณ์เพื่อลดความเสียหายและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 11 วงเล็บ 6 และวงเล็บ 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช 2534 จึงแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยมีองค์ประกอบหน้าที่และอำนาจดังต่อไปนี้ 1. นายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการ 2. รองนายกรัฐมนตรีนายพิพัฒน์รัชกิจประการเป็นรองประธานกรรมการคนที่ 1 3. รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นรองประธานกรรมการคนที่ 2 4. รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นรองประธานกรรมการคนที่ 3 5. รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นรองประธานกรรมการคนที่ 4 6. รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นรองประธานกรรมการคนที่ 5 7. เลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นกรรมการ 8. ปลัดกระทรวงการคลังเป็นกรรมการ 9. ปลัดกระทรวงการต่างประเทศเป็นกรรมการ 10. ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นกรรมการ 11. ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นกรรมการ 12. ปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นกรรมการ 13. ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นกรรมการ 14. เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเป็นกรรมการ 15. เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเป็นกรรมการ 16. ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นกรรมการ 17. เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเป็นกรรมการ 18. เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เป็นกรรมการ 19. พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบเป็นกรรมการ 20. พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเป็นกรรมการ 21. ร้อยตำรวจเอกเขมชาติประกายหงส์มณีเป็นกรรมการ 22. อธิบดีกรมการปกครองเป็นกรรมการและเลขานุการ 23. ผู้แทนกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการที่ได้รับมอบหมาย ในส่วนหน้าที่และอำนาจนั้น 1. กำหนดนโยบายมาตรการและแนวทางปฏิบัติในการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับเงินที่ได้จากอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2. กำกับดูแลและบูรณาการการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการดำเนินงานตามหน้าที่และอำนาจตามกฎหมาย 3. ติดตามและประเมินผลการปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับเงินที่ได้จากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรายงานนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีทราบอย่างต่อเนื่อง 4. แต่งตั้งคณะอนุกรรมการคณะทำงานเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานได้ตามความจำเป็น 5. ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่นายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีมอบหมายนอกจากนี้แล้วยังเบิกจ่ายเบี้ยประชุมหรือค่าใช้จ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการหรือคณะทำงานที่แต่งตั้งตามคำสั่งนี้ให้เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาเบี้ยประชุมกรรมการพุทธศักราช 2547 หรือตามระเบียบทางราชการแล้วแต่กรณีโดยให้เบิกจ่ายจากงบประมาณของกรมการปกครองทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป